ขณะที่ดูกันต่อไป อะไรนะ วันที่10
วันที่ 10 อันนี้ครบ 15 วันที่ท่านนายกจะต้องยื่นคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญคดีตั้งคุณพิชิตนะคะ
ประเด็นนี้ก็แปลว่าอะไร แปลว่าอาจจะไปยื่นวันศุกร์
หรือเปล่าวันที่ 7 มิถุนา
หรือจะไปยื่นวันที่10
ค่ะวันจันทร์
แต่จะยังไงก็ตามทีวันที่12มิถุนายนศาลอาจจะมีบอกว่าได้รับแล้ว แล้วจะยังไงต่อ จะไต่สวนไหม
ค่ะ
หรือพยานหลักฐานเพียงพอแล้วนัดฟังคำวินิจฉัยเลยก็ได้
ค่ะ
อันนี้ล้นไหม วันที่10เป็นต้นไปมันจะไปลงวันที่12เหมือนกันเนี่ย
เพราะว่าประชุมวันพุธไงฮะศาลรัฐธรรมนูญท่านประชุมทุกวันพุธ
ขณะที่ก็เชื่อว่าคุณวิษณุกำลังตรวจทานอยู่
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานนี้คุณเศรษฐาก็เลยพูดถึงประเด็นนี้ นักข่าวถามเลยนะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนพูดในที่ประชุมพรรคนะ ถ้ารัฐบาลอยู่ นายกเศรษฐาอยู่รัฐบาลก็อยู่
พรรคร่วมก็อยู่
พรรคร่วมก็อยู่เพื่อไทยก็อยู่นะ ขอให้พวกเราเข้าใจเหตุผลของน้ำตรีในการเชิญคุณวิษณุเครืองามมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี มาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีมันคุ้นปากขออภัย มาเป็นที่ปรึกษา และยิ่งคุณวิษณุบอกเลยนะอ๋อถ้าต่อต้านมากก็ไม่อยู่นะ
ค่ะผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ค่ะ
นี่ใครจะงอ จะบอกให้ บังเอิญท่านเดินช้าๆไม่งั้นสะบัดให้ดูด้วยนะ เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้นักข่าวถามคุณเศรษฐาว่ามันมีคนในพรรคที่ไม่พอใจอยู่คุณเศรษฐารู้ไหม
บอกว่าก็เดี๋ยวจะเข้าพรรคเคลียร์ใจกับสสในพรรคอะค่ะถ้ามีเวลาคือนักข่าวถามว่าเนี่ยมันมีข่าวว่าในพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคนไม่พอใจจนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยต้องช่วยเคลียร์ให้สนับสนุนนายกคุณเศรษฐาก็เลยบอกผมก็ได้ยินมาจากสื่อมวลชนนี่แหละแต่ยืนยันว่าผมไม่ได้เลี่ยงที่จะเข้าประชุมพรรคนะ
ตกลงวันก่อนไม่ได้หนีใช่ไหม
มีเวลาว่างเข้าพรรคตลอดแต่ช่วงนี้สภาปิดก็เลยยังไม่มีเรื่องอะไรก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีทั้งคนพอใจและไม่พอใจ
แต่ถึงเวลาก็พร้อมจะเข้าไปชี้แจง
ใช่ใช่ค่ะคำอธิบายก็จะชี้แจงได้ค่ะ
เห็นคุณอิงขอให้สสประชุมในพรรคค่ะขอให้สสสนับสนุนท่านนายกกับที่ปรึกษาของท่านนายก
ครับ ก็ได้ยินมาก็ติดตามจากที่สื่อมวลชนได้รายงานนะพอดีผมไม่ได้ หลีกเลี่ยงที่จะไม่เข้าพรรคหรืออะไรนะครับเพราะถ้าเกิดว่างผมจะเข้าตลอดก็เป็นธรรมดาครับก็คงมีคนพอใจไม่พอใจบ้าง แต่ผมเชื่อว่าคำอธิบายก็ชัดเจนนะครับ
การที่นายกได้เข้าไปพูดด้วยตนเองจะทำให้สสนั้นมีความสบายใจมากกว่าให้คนอื่นพูดให้ไหมคะ
ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่างหรือถ้าเกิดมีเวลาก็จะเข้าไปแล้วถ้าเกิดมีการถามก็จะชี้แจงต่อไปเรื่อยๆ เหมือนที่คำถามที่ถามแล้วถามอีกผมก็เป็นหน้าที่ผมต้องชี้แจงต่อไปนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็เข้าใจว่าถ้าเกิดถามซ้ำอยู่ก็แสดงว่ายังมีความกังวลอยู่ ก็เป็นหน้าที่ผมที่ต้องพยายามอธิบายต่อไป
มันยิ่งเป็นช่องว่างระยะห่างระหว่างท่านนายกกับสสขึ้นไปเรื่อยๆไหมคะ
ผมไม่นะครับผมคิดว่าไม่แต่ว่าก็เป็นเรื่องของการที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยก็คงไม่ได้สบายใจด้วยกันทุกเรื่องเสมอไป นะครับแต่ว่าเรื่องที่สบายใจจะ80เรื่องที่ไม่สบายใจ20เราก็ต้องพยายาม work on เรื่องที่20เพื่อให้มันลดลงไปเหลือ19 18ไปเรื่อยๆ
ในอนาคตจะมีโอกาสที่ท่านนายกจะพูดคุยเป็นกลุ่มภาค เป็นกลุ่มภาค
ทำอยู่แล้วครับทำอยู่แล้วครับในแง่ของเอาเรื่องของนโยบายต่างๆมาจับแล้วถ้าเกิดสสคนไหนภาคไหนหรือว่าพรรคไหนที่ มีผลกระทบทั้งในเชิงบวกและเชิงลบผมก็จะมานั่งฟังความคิดเห็นเพื่อที่จะปรับนโยบายเพื่อให้มันตรง กับความต้องการของประชาชนเพราะว่าสสคือตัวแทนของประชาชนนะครับ
เอาเป็นว่า10 มิถุนาครบ15 วัน คุณเศรษฐายื่นศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าปลอดภัยถ้าอาจารย์วิษณุดูเสร็จวันศุกร์ได้ยื่นเถอะ ขณะเดียวกันหรือจะขยายไม่มั้ง
ไม่น่าขยายนะคะเพราะเหมือนเสร็จแล้ว
ใช่ไหม
เหลือตรวจทาน
แต่โอ้ย คุณสมศักดิ์ใช้คำว่าปราดเลยนะ
ค่ะคุณวิษณุเป็นปราชญ์เป็นผู้รู้
ต้องมาดูเลย